เป็นประเด็นร้อนแรงนะครับ ล่าสุดแน็กชาลีนะครับได้ไลฟ์ผ่าน TikTok นะครับเคลียร์กับประเด็นต่างๆถึงกามินนะครับต้องบอกว่าประเด็นนี้มีคนจับตาดูเยอะมากเลยนะครับคนดูไลฟ์เนี่ยเป็นแสนเลยนะครับโดยบางช่วงบางตอนนะครับแน็กได้บอกว่าฟังผมอย่างเดียวนะครับไม่ต้องเชื่อผมก็ได้งานในไลน์ผมเยอะมากผมทำให้เขาได้เป็นร้อยงานตามที่ผมพูดไหมแล้วที่บอกว่าเขามาลำบากฟังให้ดีๆนะครับสิ่งที่ผมทำให้คุณมันไม่ควรได้ขนาดนั้นด้วยผมมีค่าตัวของผมอยู่ในไทยผมไม่ต้องมาแบ่งให้ใครได้ตามผมหรือใกล้เคียงผมก็ได้
แค่เท่าไหร่เท่าไหร่ ผมทำให้คุณมาทำงานที่ประเทศไทย ได้ ชั่วโมงละ สี่แสนถึงหนึ่งล้าน แล้วแต่งานนะครับ ไม่พอใจหรอครับ นี่คือความลำบากอ่ะ เป็นคุณ คุณจะมาหรือเปล่า อย่าตอแหลกันนะครับ ขอโทษครับ อย่าโกหกกันนะครับ เป็นคุณคุณจะมาหรือเปล่า หากว่า คุณ โสดแล้วก็ ผมขอโทษจริงๆนะเพื่อน ผมใช้คำเมื่อกี้นะครับ ผมขอโทษจริงๆนะครับ อันนี้ขอโทษจริงๆจากใจนะครับ แล้วอยู่ดีมีคนนึง มาคุยกับคุณ มาจีบคุณ แล้วก็พยายามทำทุกสิ่งเพื่อคุณ มีครอบครัวที่พร้อม support คุณ มีคนเพศนั้นอีกเป็น เป็น เป็นแสนคนที่พร้อม support คุณ มีรถรับส่งให้ตลอดเวลา มีข้าวมีทุกอย่างให้กินตลอดเวลา แถมให้เงิน ค่าจ้างคุณชั่วโมงละ สามแสน สี่แสน ถึงบางงาน ไปถ่ายงานวันเดียว หนึ่งล้านบาท เป็นคุณคุณเอาไหมครับ
วันนี้จบคำว่าลำบากแล้วนะครับงานนี้นะครับหลังจากแน็กออกมาไลฟ์สดนะครับเราก็ไม่รู้ว่าทางกามินเนี่ยได้เห็นไลฟ์นี้หรือเปล่าแล้วทางด้านกามินเนี่ยจะออกมาตอบโต้กับประเด็นเรื่องนี้หรือไม่ทางเราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ